ก็สวัสดีครับผม <coughs> ยินดีต้อนรับสู่ช่องครับ บ้านฉัน Channel ต้องแนวต้องแนว สวนใครเขาก็ไม่รู้ครับ นั่นน่ะดกดก โอ้โห โอ้โห นี่ก็น้อยหน่านะครับ ไป มันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นของเราคือดักหนูไว้ โอ้ย ทางเดินกันเนาะ พระคุณเอ้ย ปลูกของ เฮ้ย ไล่ปลูกผลไม้กลางกันนะ มันเดินยากอาทิตย์ โอ้ย กว่าจะถึงหมาย เหนื่อยซะละ เฮ้ย ก็อันแรกครับผม โดเด ปะเลเดโด ไม่มา ไม่มีผ่าน หลังแรกก็ให้เอาไปแล้ว ดูหลังต่อไปกัน หลังที่สอง ดูทุกคน ทางมันดีนะทุกคน มันไม่ลั่นน่ะ โอ้โห น่าเสียดาย สักตัวไม่ได้เลย หลังนี้ลั่นครับผม ว้าว ได้แล้วหนึ่งตัวของฉัน นี่ครับ โอเค สวยงามอยู่มั้ง หลังนี้ก็ไม่ลั่นนะ ทางเดินมันจะประคุณเอ้ย โอ้โห เหยียบครับทุกคน เหยียบแต่ไม่ลั่น หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่มากี่หลังเนาะ มาเร็วเค็มเร็วครับ <laughs> ลงงะเลยวะทุกคน ฝรั่งน่ากิน น่ากิน กินสักลูกได้ไหม ไม่ลั่นว่ะทุกคนเอ้ย นู่นทางไหนเนี่ยนะ มีแต่หนูอะทุกคน เดี๋ยวขับรถลงตรงนู้นดูนู่นนะ มีทางนะ โอ้ กลับไม้ข้อเสียเยอะจริงๆ ปัง ถ้าลั่นนะ มีได้ตัว ตรงๆ แข็งเป๊กเลยอะ ได้หนึ่งตัว ยังโอเค แต่ตัวก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคน กดติดตามให้ครบ 1,000 คนสิครับ โอ้ รอเจ้าของมาปิดน้ำนี่นะ <laughs> เจ้าของคงเห็นแล้วล่ะ ก็สรุปครับผม ได้หนึ่งตัว ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ